ตั้งแต่มาดูช่องพี่ผมเล่น mid เก่งขึ้นเยอะเลย ครับพี่ตุ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เคยได้ยินชื่อตุ้ยในสารระบบเลยใครวะน่ะ น้องเต้วันนี้จะได้เล่นแพนไหมครับคิดว่า จะได้เล่นแพนไหมครับคิดว่าตอบไม่ได้เหมือนกันถ้าได้เล่นก็คงจะเล่นนะ กูขี้เกียจตอบคำถามแล้วทำไม Poppy อะพี่โอ้โหกูจับฉลากได้มั้งไอสัตว์กูโดนแบนแพนไง น้องเต้ใส่หูแมวต้องน่ารักมากๆแน่ๆไม่มีวันจะได้เห็นอะไรแบบนั้นผมคิดว่าพี่คิว โอ้ยเอาตัวเข้าไปใกล้ๆกัน แม่งเหมือนต้องแบบ โก่งคอพูดเลย ไมค์ก็อยู่ไกลชิบหาย หูแมวชุดเมดโอ้โห ศักดิ์ศรีจากร้อยลดลงไปศูนย์อะ อย่าใกล้มากได้ไหมคะเขิน พูดถึงเรื่องเรื่องเสียงไมค์หมูเต๊ะที่ไรหมูเต๊ะก็ไม่เคยชินสักทีอะลาลินแบบ วันช่วงนี้คือผมปล่อยแบบเอ่อห้าวันที่เปลี่ยนไมค์ใหม่มาไม่ได้ไปตัดคลิปหาอะไรเพิ่มเพราะทนเสียงตัวเองไม่ไหวกูไม่อยากฟังเสียงไอ้เหี้ยนี่แล้วกลับมากระโปงเหมือนเดิมได้ไหมก็เลยไม่ได้ตัดคลิปลง YouTube หรือ TikTok เลย อยากเห็นหมูเต๊ะเล่นกับสตรีมเมอร์สาวบ้างทำไมทุกคนถึงอยากเห็นหมูเต๊ะเล่นกับสตรีมเมอร์สาววะ หมูเต๊ะในฐานะเป็นคนดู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  stream ชาวบ้านชาวช่องมามาบ่อยไม่ไม่ก็เรียกว่าอะไรไม่ค่อยพอใจเวลาสตรีมเมอร์แม่งหน้าหีไปนั่งเล่นกับสาวเท่าไหร่ มันมันก็เลยแบบทำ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 สิ่งที่ตัวเองชอบเลย เหนือสิบสองเองครับพี่โอ้โหไอ้เหี้ยเท่ากู คุกที่อะไรตัวข้างบนแม่งจะแม่งแม่งจะสามสิบแล้วมั้งไอ้เปิ้มอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรพอพอขึ้นยี่สิบมาก็คงมีภูมิคุ้มกันพอที่จะดู stream หมูเต๊ะได้แล้วจะไม่หลอนจะไม่ค่อยหลอนไม่ค่อยอะไร วันนี้ทุกวันนี้รอเฮียชายเท้าอายุขึ้นยี่สิบอยู่เนี่ยแม่งจะได้เลิกหลอนสักทีไอ้สัตว์ ส่วนใหญ่พวกที่ยี่สิบขึ้นไปนี่ไม่ค่อยหลอนๆใน stream มันก็จะนั่งดูแบบตั้งตั้งใจดูแล้วก็สงบปากสงบคำ ยี่สิบแล้วโตเลยเหรอถูกมันก็คงมีภูมิคุ้มกันจากเรื่องเฮียหาซาตานอะไรที่โถมเข้ามาในชีวิตมันจนมันแบบ จนมันรู้แล้วว่าถ้ากูยังใช้ชีวิตหลอนๆแบบนี้กูคงตายไปในอายุยี่สิบห้ามันก็จะเลิกหลอนแต่ไอ้เป็ดนี่รอดมาถึงยี่สิบเจ็ดได้ไงวะ แบนแพนเหมือนเดิม สรุปแบนหมดแพน Poppy ทำไมชอบแบนแพนกันงี้แหละงี้แหละเรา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 เจอใครวะเนี่ยเฮียชิบหายละ โอลาฟป่า ทาริยา mid คาตาลีนา top งี้มั้ง เจอคาตามันเอาจริงอ่า คาตา top หรอเพิ่งเคยเห็นคนนี้เหมือนจะ one trick คาตาลีน่ามั้งคิดว่า เราก็ตัดต่อต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ อุ้ยเขาฟาร์มแม่นอยู่นะเนี่ย โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าโดนขวานนั้นคงจะตายเ พลินไปหน่อย
Just in case they come creeping.
มาดูทีไรไม่เคยเห็นเล่นแผ่นอยากจะรู้เหมือนกันเอาควาตา เกิดที่อะไรขึ้นในชีวิตกู
Shieldy. Nut jar.
ดูแปลกๆแต่ได้อยู่
Fighting!
อุ้ยไอ้เฮียมันหกพอดี
Shield to the face! Shieldy.
โอ้โห แม่งไม่ตาย วิว
Well, that wasn't the hero.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคนเวียดนามถึงทักว่าหนีห่าวได้วะเนี่ยหน้าเหมือนนอยเลยโปรเก่านอยนอย ที่เคยอยู่มันเขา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 เคยอยู่ บี เค ที ไหม วะ
Who knew there were so many arrows?
จำไม่ ได้เหมือนกัน
Not dented.
อือ
The dance is through. Not today!
อ่ะเหี้ย รอดอยู่รอดอยู่ เหลี่ยมตัน poppy นี่หายากมาก
I thought. Free pigtail! Free! Not like this!
เผื่อกินเผื่อกินบิสกิตมั่วๆอีกแล้ว มันไม่ได้มันไม่ได้ได้ฟรีทั้งเกมนะหมูเต๊ะ มันจำกัดคือแค่สามอันอะ
Anyone seen a hero around here?
ออกอะไรต่อดีอะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม วิ่งไว สุดๆมาแล้วเพื่อน ด้วยความไวจี
Give up? You might be here a while.
เออ
Shieldy. Out of my way! Oh, you like to fight?
เฮ้ย ลืมเก็บ
So does my hammer.
โอเค โอเค ไอดีเลียเอา
Hammer! Shieldy.
อุ้ยหยุดทำอะไรแบบนี้ได้แล้วมันทำให้กูดูโง่รู้ป่ะ ว่าตรงนี้มีไอ้ยิ้มด้วย ไอ้ยิ้มอย่า อ้าว แทงอยู่เพื่อน พอแล้วนะ เฮ้ย
Shieldy.
เกือบรอดแบบนี้เรียกเกือบรอด เฮ้ยคนตีนมา อุ้ย พอดีโดนหลอกมาดูเมนแพน <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่ใครอะอย่าบอกนะยิ้ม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 
Now, back to finding that
<laughs> นี่อะไร อย่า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 จำนานการกูว่าละ เอาละ ลำซะ <laughs> เฮียกูต้องเล่นอะไรอะ โเนี่ย ฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะกูว่าแปลกๆแล้วไอรีเลียเขาอะเก่งขนาดเนี้ยทำไมมันยังไม่มีคนแบนอีกวะทำไมกูเห็นเขาได้เล่นไอรีเลียทุกตาเลย แล้วกู pantheon กระหลัวกระหลัวที่แบบ นานๆนานๆจะ perform ทีอะนานๆจะเกิดทีอะกูไม่ได้เล่นเลย
Me? A hero? Nah.
อุ้ยห้าสิบบาทของกู อ๋อโอเคโดดใส่ซับเขาหน่อยไม่ชอบขี้หน้ามีแต่คนแบบไม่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 ชอบขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องกันหมดเลยเนาะเหี้ยแล้วฝากกูไปต่อยเขาเรื่อยๆเลยเนี่ย หมูเต๊ไม่มีไม่เคยมีปัญหาใครนะหมูเต๊ไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าจะเอาก็มาดิว่าไอ้เหี้ย เชื่อกูไหมกูเป็นคนที่เลื่อนกล้องได้แปลกประหลาดที่สุดเลย
Face me! Everything or nothing. A legion of one.
อู้
Of my heart, I strike.
โอ้มันหกพอดีเนาะ อุ้ยเกือบ
It is not why
โอ้โห
Comes each morning, and our world
ไหลบอกเฮียอะไรวะเนี่ย มายิ้มพี่ช่วยเคลียร์น้อง เก็บสวย น่าจะโดน กลางกระบาล อ๋อ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้คือจะชนะไหม อุ้ยยิ้มดอชอุ้ยอุ้ยสวยมากน้อง เหี้ยแต่มันรอดโอเคมันไม่รอด ชนะกี่แพ้กี่ชนะชนะสองแพ้เท่าไหร่ไม่รู้ชนะสองแพ้สองมั้งสี่ตา ชนะหนึ่งแพ้สาม เดี๋ยวไปดูช่างมันเถอะ อุ้ย อุ้ย มึงดูชำนาญการดิ
No allies.
<laughs> หลอน เฮียโอลาฟอะไรไม่รู้ ตายไม่เป็น โอเค ทีมก็ยอมแล้ว แอลเดอร์ ทายตัวอ่ะเมื่อไม่ได้เล่นนานแล้วเราก็ลองกันหน่อย ทายแชมป์ทายแชมป์ทุกคนตื่นตื่นตื่นใครหลับอยู่ตื่น pantheon โอ้โหเกือบถูกเลยนะเนี่ยผู้ชายใช้มานาตีใกล้ปีสองพันสิบตัวเก่ามากๆผู้ชายใช้มานาตีใกล้อยู่ jungle mid ไม่ก็ support น่าจะเป็นมนุษย์ โยเนะใช้มานาใช้มานาใช้มานา ผมเป็นผู้หญิงนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับชื่อ stream เลยครับไม่เป็นไรพอทุกคนรู้นะว่ามึงเป็นผู้ชายเอ่อ แจ็ค แจ็คมันไม่น่าอ๋ออุ้ยเกือบ jungle กับ top เราใกล้ความจริงแล้วปีสองพันสิบ ยียีมันไม่น่าไป top ได้ปะ อืมเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์มนุษย์ตัวมนุษย์ปีสองพันสิบเป็นผู้ชายโอ้โหเฮียมันมันดูใกล้ความจริงมากเลยผู้ชายผู้ชายเซจูไม่ใช่ โอลาฟ โอลาฟนี่ดูใกล้ความจริงมากๆ เก่งมากหมูนุ่ม เก่งมาก Hate this game แต่ก็ยังเล่นอยู่นะเห็นตั้งแต่ตาที่แล้วละ เหมือนกันเหมือนกันแสดงว่าอยู่อยู่ในความรู้สึกเดียวกันอยู่ ไอ้เหี้ยเกียรติแต่ก็ยังเล่นระหว่างนามิกับยูมิผมควรป่าตัวไหนดีครับโอ้โหแม่งไม่มีภาพเคลียร์แคมป์เลยสัตว์เลิกเล่นเกมนี้ก่อนไปตั้งสติวางถุงกาว
Of battles a thousand times lost.
<laughs> ขอออกคลิปหน่อยครับ เอฟซี
I know who
คนนี้ เอฟ ซี อ่ะ
and I will show the gods what I can become.
สักพักบอกเปล่าเอ่อ F F F C ไอรีเลียเฉยๆเขาทำช่องเหมือนกัน
Find their partner.
ขู่คุมไหมเนี่ย
Spears grow restless before fields of wheat.
การเล่นตัวนี้เดือด สัมผัสได้ว่าเดือด
No mercy for the strong.
โอเค ผู้ปลาไปไหนอะ ทุกวันนี้หอกนี่ไม่กะโดนแล้วดีเฮียเหมือนปลาเล่นๆ มันรีเลือดมันรีเจนเลือดได้เดือดมากเลยว่ะเต็ง
Into legend.
อุ้ย มีลูกบอลมาด้วย โอ้โห กูไม่น่าเลย เป็นการแฟดที่โง่ที่สุดในสามโลก จะมีนูนูมาอีกวะเนี่ย มันยืนแบบมันมันยืนเหมือนมันดูมีนูนูเลยอะเชื่อกูปะ
Still, I press further.
โอเคกูคิดไปเองนูนูอยู่ล่าง
It is not why I fight, but who
เดี๋ยวเราเตรียมโดดไปหากลางดีกว่าเผื่อเผื่อ
I fight for.
สวยมาก ได้อยู่ได้อยู่กันกันกันได้เป๊ะพอดี ถือว่าถือว่ายังได้อยู่
Life was always a war.
ตัวโกงอ่ะ มึงมึงนะมึงนะมึงนะแทนแทนที่จะให้เครดิตหมูเต๊ะเยี่ยให้เครดิตตัวละครกันได้สวยเออดีมากดีมากเขตแบนแพนดีกว่าพวกเฮียสวัสดีครับนึกว่า main Poppy ไปแต่แล้วเข้ามาทีไรเจอแต่ Poppy เออ ในที่สุดก็ได้เล่นในที่สุดก็ได้เล่นเป็นพระคุณเป็นพระคุณอีกทีมที่ไม่แบนนะโห
Points in
เฮียแทบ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 อยากจะโยนให้เลยเนี่ยเฮียขอบคุณที่ไม่แบนแพนกูนะ เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ sub เดือนแรกด้วยครับจูดี้ stun แม่นมากครับพวกเฮีย สวยจ้าสวยจ้าแต่เราไปกันเถอะเพื่อนๆ
Steel.
นอก stream ไม่ค่อยโดนนะทำยังไงให้หลุดจากแพลตครับไม่หลุดสักที ไม่หลุดสักทีเราเล่นตำแหน่งอะไรอะ แบบตำแหน่งอื่นพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งอื่นพี่พี่ไม่น่าจะแนะนำได้มากขนาดนั้นถ้าเกิดเป็น top คือเราโฟกัสกับฝีมือตัวเองไปเลยดีกว่านั่นน่าจะเป็นการพัฒนาใน top lane ที่ดีสุดแล้ว top lane นี่มันแบบ
And so
ทุกทุกอย่างทุกอย่างมันคือเอ่อ mechanic อะส่วนส่วนใหญ่ถ้าเกิดเรา trade ชนะก็คือเราเราแทบจะชนะเลนแล้วก็ทำ impact ให้กับทีมได้เยอะด้วยไอริเลีย โอ ที พี top เลยเหรอถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นสิ่งที่พี่แนะนำนะคืออาศัยชั่วโมงบิน macro game เราศึกษานิดๆก็พอแต่เราอาศัยชั่วโมงบิน solo queue เขาให้ได้เยอะๆดีกว่า โอ้โห เฮียกูเกือบตาย โอ้โหดีที่มีชีวิตรอดมาได้แม่งตันกูเป็นชั่วโมงเลยสัตว์
Is hearing your heart.
ฟิโอล่าชนะเลนตลอดแต่ fight สู้ไม่ได้ทำไงดีพี่ฟิโอล่ามันเก่งเรื่องเลนข้างมากๆเราเรา split เรียกอีกฝั่งมาก็ได้นะคิดว่า เล่นให้ทีมเล่นให้ทีมอะไรอย่างนี้ คือฟิโอล่าในใน fight มันเล่นยากตรงที่ว่าเราเราเราต้องมีแบบท่าทางนิดนึงแต่แต่ในเรื่องการหนึ่งหนึ่งเราไปอยู่เลนข้างแล้วก็ split บ้านมันไปเรื่อยๆเลยดีกว่าคิดว่านะถ้าเกิดเรายัง fight เขาเรียกว่าถ้าถ้าเรายังไม่รู้จังหวะ fight อะไรมากในการเล่นฟิโอล่า อยู่เลนข้างแบบอบอุ่นกว่า เลิกพูดและตั้งใจเล่นเกมก่อนหมูเต๊ะเข้าใจเปล่าเฮียหนูหนูแม่งเข็นบอลมาตั้งแต่บ้านเฮียกูยังไม่ขยับ ไม่อบอุ่นเท่าตอนเธอกอดหลอกมึงหลอนที่อะไรทิกเดี๋ยวก็บินหรอกเลิกทำตัวเป็นคนอกหักทั้งนี้ยังไม่มีแฟนได้แล้วชิบหาย เอ้ยผมมาแล้วบูมุ โอ้โหไอ้เฮียนี่แวนมาก เรียกได้ว่ากูจะเข้าไปตรงนั้นจริงๆเหรอว่าหมูเต๊ะ สามอันติเข้าที่หน้ากูไอ้เฮียมีกรงขังหมารอขังหมูอยู่มันจะไม่เข้าไปในป้อมแบบเมื่อกี้แล้วด้วยเหตุผลเฮียอะไรก็ตามนะหมูเต๊ะเข้าใจไหม macro คือการดูอย่างอื่นไม่ใช่แค่การขยับตัวเองเช่นฝ่ายตรงข้ามและเพื่อนร่วมทีมว่าทำเฮียอะไรอยู่ เออไอไอเรื่อง macro นี่แบบ ไอพวก rotate lane อะไรอย่างนี้เนาะแต่เอาจริงๆเวลาพี่เล่นพี่เอ่อพี่ไม่ได้แทบไม่ใช้สมองเลยไอเรื่อง macro นี่กูใช้ใจอย่างเดียวเลยใจมันพากูไปไหนกูกูก็เดินไปเลนนั้นนะ ลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 มีท่าอยู่ท่าไม้ตายหมูเต๊ะเดี๋ยวส่งดิสครับครับไปให้แล้วเข้าไปดูนะดิสนั้นน่าน่าจะรวมข้อมูลในการเล่นลีกไว้ครบหมดแล้วล่ะ มึงฟังกูนะ มึงคนเดียวใช่ไหมบอกกูดิ
The world moves.
กูเก็บอีไว้ทำเหี้ยอะไร เอางี้เอางี้เราเราว่าเราเราถอยถอยไปตั้งสติก่อนดีกว่าไม่ใช่ตั้งหลักเราต้องตั้งสติกันก่อน เอาเพ
From the skies
อันนี้คือกูต้องรับให้ไหมเนี่ย
war.
ความรู้กราบใช่ดิครับครับมีแต่แบบความรู้ความรู้เขาก็เป็นเป็นสายแบบสายความรู้
Is but an echo.
ความรู้นี่แน่นๆเลยอธิบายเป็นคำพูดได้ เนื่องจากเป็นไอเนื้อที่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากเล่นลีกนะโทษทีครับครับแซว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 เฉยๆ ผม เอฟ ซี เบอร์หนึ่งพี่หมูเต๊ะครับ
Is on our backs.
แล้วเราโดดให้เลยใน F ในเมื่อ เอฟ ซี เรามา ตัด ตายตายิ้ม เฮ้ยมันมันไวยังอ่ะขอโทษกูมะกูแทงไม่โดน เอ้ยขอบคุณบิดอยากนอนนิ้วด้วย
ผมอยากเล่นเก่งให้ได้สักครึ่งนึงของพี่เลยครับ พี่เป็นไอดอลด้านการเดินเกมของผมเลย ผมเห็นพี่ขึ้น challenge แล้วอยากขึ้นไปบ้างเลยครับ พี่กร lol.
คือคือกูอ่านหันหันหันไปดู spoil มาก่อนแล้วนอนนิวดูกูดูท้ายชื่อเลยว่ามึงพูดถึงใคร เออรู้แล้วรู้แล้วรู้รู้ว่าเขาเก่งแต่มึงอยู่ใน stream กูไงสัตว์ จะออกไปดีๆหรือให้กูใช้กำลัง แล้วมารับอันนี้ส่งจากความเก่งของเขาแล้ว ในเมื่อเขาเก่งขนาดนี้เราก็ต้องโดดโดดโดดมาแย่งหน่อยเอาทรงเอาซับอะไรอย่างนี้ หยุดได้ไหมหมูเต๊ะหยุดทำอะไรโง่ๆอย่างนี้ได้ไหมฮะ เหี้ย stack ก็ไม่มีโดดเข้าเฉยเลยเนี่ยต้องลำบากทีมาแบกอีกเออ เก่งมากเด็กๆ ไปถือว่าจบได้สวยวันนี้จบได้สวยสี่ชั่วโมงพอดีพอดีร้อยสิบคนด้วยนะครับ